อ้าวทำไมค้างครับ สวัสดีครับ นี่ เข้าไหมครับ นี่ Server Big เห็นไหม เข้ายังบัง
ยาโม
ออกมาดูครับออกมาดู
ยังไม่ทัน เดี๋ยวกูไปตีแตงโมที่โตแล้วก่อน
ก็อืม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 ก่อน ก่อนที่จะไปตีนะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่ Server Big ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู ตีแตงโมก่อน
refresh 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 เข้าไปนะครับ อ่า ไม่อยากโปรโมทครับ ทำไมมาเกิดตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มันเป็นที่เกิดของผมอยู่แล้ว ไม่ใช่ที่เกิดครับที่อยู่
ปัญญาอ่อน
สปานะครับนี่ตรงนี้อ้าวได้
มึงรีวิวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าครับ
ใช่ใช่รีวิวใช่
แค่พูดเฉยๆ
อ๋อไม่น่าถึงพูด กูว่ากูว่ามึงรีวิวอยู่อะเพราะว่ามึงพูดผิดปกติอะปกติมึงจะพูดคำหยาบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หมาไอ้หอยไอ้เวนจังไรอะไรเนี่ยมาหมดเลย
ไม่ใช่แล้ว นี่
<laughs>
นี่ครับ นี่คือเซิร์ฟของผมครับ นั่งทำกันวันนี้วันแรก
อ่านั่นแหละรีวิวแน่นอนเนี่ย
นี่ อันนี้ร้อยห้าสิบทูมันนี่ครับ
อย่างแน่นอนอ่ะ
มีอันนี้ มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้อันนี้
หลายครั้งด้วยกันแน่นอนแน่นอน
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ มีอันนี้ อันนี้ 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 นี่ อันนี้ก็จะเป็นแจกอาหารฟรีนะครับ นี่ครับ อันไหนไม่ได้ก็ตกลาวาครับ ช่างแม่งครับ ต่อไปครับ นี่ ดูอันนี้ อันนี้ฟรีครับ ของฟรี วูด หกสิบสี่อัน หกสิบสี่อันครับ หกสิบสี่อันครับ หกสิบสี่อันครับ
ทำเหมือนเซิร์ฟเวอร์นี้เลยสินะเขาว่า
อันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่เหมือนครับ อันนี้ common box นะครับ ก็คือมัน
คืนนี้กากกว่าใช่
เอ่อเอิ่ม
คือเซิร์ฟเวอร์บิ๊กกากาใช่
ไม่ใช่ common box มันก็
อ๋อเหรอ
จะให้คนที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ต้องเวลาจะเอาของก็ต้องอยู่ใกล้ อันนี้เหมือนกัน
ปัญญาอ่อน
หึ อะไรปะ
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ลอยได้
เดี๋ยวออกไปด่วนในเซิร์ฟเวอร์ ใส่สีไงวะบิ๊กอยากจะรู้
โหปะล่ะ
ไม่ถามหน่อยใส่สีไง
ก็ใส่ใส่อย่างนี้สีไปงั้นแหละ มันเป็นรหัส
ได้ อ๋อ
เฮ้ย ไปไหนวะแมงมุม อิชหรือจะเอา
เป็นรหัสเหรอ
เออ น้องคิลเลอร์เข้ามา
โอ้โห
สวัส
เออแล้วทำให้เอ็น
สวัสดี
พี ซี แลกของตามที่เราต้องการนี่ทำไงอะ
ใช้ปลาอินเว้ย
อ้าวทำไมกูคลิกขวาไม่ได้อะ
คลิกได้
เอ้ยคลิกขวาไม่ได้หนู Plugin อะไรวะ กูจะได้ไปหาซื้อบ้าง เอ้ย กูจะได้ไปหาโหลดบ้าง
แป๊บนึง slash dop d ลบ op นะครับ ชื่ออะไรวะลืม
เลิก
red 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 neck j ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ้า
อ๋อ ได้ละ
ได้แล้วเหรอจะได้ไม่ต้องดี ไหนลองดีดิ นี่ไงได้โถเอ้ย
ฮะ อ๋อ อ๋อ ฮะ ทำไมแพงกว่าเซิร์ฟเวอร์นู้นวะ ทำไมแลกของมึงแพงกว่าวะ
โหดปะล่ะ
กาก
เอา ศูนย์เจ็ด
โอ้
ได้มาแล้ว โอ พี
โอ้โห แพงกว่าเป็นเท่าตัวเลย
โหอะไร ไหนไหนไหน
โอ้แพงเกินไปไหมเนี่ย
บังบังออกมาหน่อย
โอ้โหใส่ ใส่ฟินิกซ์ต่างหากเอเมอรอน
ขี่โหดไหมล่ะ นี่มีอันนี้ด้วยจริง
กาก
อันนี้ร้อยห้าสิบทูนันนี่นะครับ
อ้าวทำไมไม่พิมพ์ไทยอ่ะ
เออ ผมยังไม่ได้ลงมอดครับ ผมบอกไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวลงมอดเมื่อไหร่กัน
เออกูรู้ละ มึงรีวิวอยู่ กูว่า
อะไร ใครรีวิว ไม่มี นี่ก็แจกของฟรี
อะไร
จะไปไหนคิลเลอร์ นี่ของเต็มเลย เดี๋ยวมันก็เคลียร์เองอะ เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงลาวา ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย
ไอ้เหี้ย มึงทำอะไรเนี่ย ทำไมกูทำ ทำไมกูเหยียบไม่ได้
คอมมอนบ็อก
เฮ้อ มันเขียนว่า ไม่ได้ ไม่ได้ permission ให้ให้ใช้ stone paddle
You don't have permission เขา
ฟรีเด้อ เนี่ย wood paddle กูยังใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
มานูแอดแป๊บหนึ่ง มานูแอด เอ้ย คิลเลอร์ก่อน เอ้ย แอดถูกแล้ว แล้วก็คิลเลอร์ คิลเลอร์แล้ววะ
มานู
แอด แอดมินเนาะ
ยศ
แอดมิน ลองกดดิ ได้ยัง
กดอะไร
มากดเข้ามา
อ่ะ
แน่
ฮะ
ต้องเป็นแอดมินก่อน
เออใช้ของหนึ่งพันอ่ะเนี่ย
อืม
เอ้ยกู game mode ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ฮะ
เออ เดี๋ยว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  โอ พี ให้ killer ish slash เออ เราจะทำอะไรวะ อ๋อ เอ้ย จะเรียกมาไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่มีอาวุธเลยกูลืมกูลืมโอ้
slash slash clear
เปิดเออนั่นแหละดีแล้วโอ้ย
<laughs> เอ้ย โอ้โห โตมาเพิ่งเคลียร์ของไป โถเอ้ย ทางออกอยู่นี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขายของก่อน
ไม่มีที่ขาย
อ้าวเหรอ
ยังไม่ได้ทำ
โอ้
อ่ะ ทำให้ก็ได้
เออมันใช้ไงวะ plugin ไอ้ที่แบบให้เอ็ม
อ้าวอ้าวอ้าว
วี ซีแลก
ของ แป๊บนึง ของหายหมดเลย ไม่เป็นไร
ศพอ่า
ชุดก็หาย
โอ้ยแม่งเอ้ย
แป๊บหนึ่งไม่เอาชุดละ นี่ แล้วเอาหัว Killer มานี่ดิ หันหน้ามา เราคือเพื่อนกัน เราแค่เปลี่ยนชุดเอง นายไม่ใส่ชุดดีๆเหรอ ทำไมนายไม่ใส่ชุดดีๆกว่านี้ล่ะ นายใส่ชุดอะไรเนี่ย มีผ้าคลุม
กูมีผ้าคลุมโมจังอ่ะ
กันโหลกอ่ะ
กูมี
ผม
กันโหลกพ่อมึงอะโมจัง
ยู เอสเอ นะ ผมเป็นกัปตันอเมริกา
ต้องไปประมูลนะเนี่ยผ้าคลุมอันเนี้ย ผ้าคลุมอันเนี้ยต้องไปประมูลเอาจริงๆถ้าเป็นไอดีแท้ต้องไปประมูลเอา
ทุย Enchant All ครับ นี่ของหนึ่งพัน
ให้กูหน่อย
ยี่สิบบาท
จะดูหนังดูนะ
อยากได้แล้วครับ คุณเอาไปแลกเองแล้วกัน Nether Star
โหดู แล้วแล้วมึงจะเอาโทเมนเอามึงจะสร้างเว็บเหรอใช่มึงจะสร้างเว็บใช่
อ่ะ เอาเอาไป มานี่ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปแลกเองแล้วกัน อยากได้อะไร ติงดิ้ง